บรรยากาศยามเช้ากับเกาะ phiphi ทรายไอแลนด์วิลเลจ ตื่นขึ้นมากันหน่อย พอกับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้น พร้อมกับเสียงนกเสียงไม้ น้ำทะเลใส ณ ทรายไอแลนด์วิลเลจครับ กับบรรยากาศห้องพักของเราครับ